ขันจะได้ขี่ช้างกางฮ่มเป็นพญาอย่าได้ลืมพ้นทุกข์พ้นยากขี่ควายคอนกา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับครับผมวันนี้ฮะมาพบกับร้านพูนเสมอนะครับเป็นร้านรถไถมือสองสวยครับผมสวยสภาพดีครับเป็น ก้อนแรกนะครับผมขออนุญาตแนะนำที่ตั้งของร้านนะครับ ที่ตั้งของร้านอยู่ เลขที่ 84/1 หมู่ 4ครับผมตำบลกองดินอำเภอแก่งจังหวัดระยองครับผม ถ้าหากมาดังเส้นทางใหญ่เส้นทางหลวงเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมาเส้น AH 123ครับผมจุดสังเกตยังไงสิมีป้ายดอกครับมีป้ายบอกว่าเป็นร้านรถไถพูนเสมอครับจะมีป้ายใหญ่ๆอยู่ดอกครับสีส้มครับผมจะมีรถจอดอยู่หน้าร้านนะครับเด้อประมาณ 4-5 คันนี่ครับจอดไว้อยู่ครับผมสังเกตยังไงครับหรือมาทางสระแก้วมาทางจันทน์เนาะพี่น้องน้องก็สิได้ย่อนสิได้อยู่เทิร์นมานิดนึงมองขนมจีนชนบทครับผม ครับผม ผมขออนุญาต พาไปเบิ้งหน้าร้านเด้อครับเด้อว่าหน้าร้านเป็นจังไดครับเวลาลูกค้ามาก็สิได้ฮู้นะครับ ครับผม ถ้าเราซื้อก็สิบ่เห็นภาพเนาะครับเนาะก็สิมาให้เบิ่งว่าป้ายเฮาป้ายร้านเฮาเป็นจังไดครับผมเวลามาฮอดก็จะได้มาถือครับผมอยากมาชมรถด้วยตัวเองครับเบิ่งใน YouTube เบิ่งใน Facebook บ่คักเด้อครับเด้อถ้าบ่คักก็มาเบิ่งที่ร้านได้ครับผมมาเบิ่งตัวจริงได้ครับว่ารถเป็นจังไดครับสมัครรถเฮานี่ครับสิเป็นรถคุณภาพดีครับผมมาปรับสภาพให้ลูกค้านิดหน่อยครับ เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอย่างต่างๆครับบ่ได้เปลี่ยนหลายดอกครับแม่พี่น้องมันมั่นใจได้เลยนะครับเด้อว่ารถสภาพเดิมๆครับผมเปลี่ยนกับเปลี่ยนบ่หลายครับผมซ่อมแซมนิดหน่อยครับผมเพื่ออยากให้รถมันเป็น pattern เดิมครับผม original มันสิทนกว่าครับผม ต่อไปคนจะพามาเบิ่งนะครับเด้อว่า ทางในเฮามันมีหม่องใดแน่เด้อครับเด้อมีหม่องจอดรถหม่องใดแน่ครับผมอาจจะหม่องเก็บรถที่เฮาเริ่มปรับสภาพแล้วครับผม ครับทั้งฝั่งนี้ก็จะเป็นรถใหญ่ครับผมรถใหญ่สลับรถไล่เด้อครับเด้อ ถ้าเป็นรถไฮน้านี่ผมบ่แนะนำครับผมถ้าแนะนำก็จะเป็นรถแบบรถ36รถ4534นะครับผมเด้อครับตรงนี้จะเป็นรถไล่ครับผม รถไล่หมายถึงว่ารถ ใส่งานพื้นที่ใหญ่ๆเด้อครับผมตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าสิ่งนี้ผ่านขายน้ำนะครับผมพวกผานรถไถผานต่างๆผาน4ผาน5ผาน6ครับผม แล้วก็มีผานจอบนะครับเด้อแล้วก็ ทั้งในนี่ครับผมทั้งในนี่อันผู้ใดอยากได้ผานขุดหลุมเด้อครับเด้อทางเฮาก็มีจำหน่ายครับผมราคาย่อมเยาครับคุยกันได้ครับราคาคุยกันได้ครับผม นี่ก็จะเป็นผานเจาะครับว่า เว้าซื่อๆบ่เห็นภาพครับผมภาพ ย่างเบิ่งครับผมว่ามันเป็นจังไดครับผมผานเจาะครับผมที่เป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ โดยคร่าวๆครับผม แล้วก็ผมสิพามาเบิ่งว่าร้านเฮามันมีหยังแน่นะนอกจากที่มีรถเฮาก็มีอะไรพร้อมจำหน่ายด้วยครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอะไรครับผมแผนกอะไรมีทุกอย่างครับผมสั่งได้ครับสั่งทั้ง Facebook Shopee Lazada ได้เบิดครับผม อันนี้จะเป็นแผนกอะไรด้วยครับเด้อแผนกอะไรลูกค้าอยากได้หยังครับผมเขามีเบิร์ดครับสั่งได้ครับผมมีจัดส่งบ่มีครับจัดส่งครับมีจัดส่งพร้อมครับสินค้าร้านเฮานี่ใส่ได้ของดีครับผมอันนี้เป็นน้ำมันเครื่องนี่ก็ใส่ย่างดีด้วยครับน้ำมันเครื่องราคาบ่แพงพร้อมครับผมข้างในก็จะเป็นพวก น้ำมันไฮดรอลิกนะครับเด้อน้ำมันไฮดรอลิกนี่ก็สำคัญครับผมรถไถนี่ขาดน้ำมันไฮดรอลิกบ่ได้เด้อครับครับเกี่ยวกับเครื่องเกียร์เกี่ยวกับทั้งท้ายมันนะครับต้องมีครับผมแล้วก็พวกอะไรต่างๆพวกกระจกรถพวกไฟตานะครับเด้อพวกไฟตาพวกกล่องต่างๆเขาก็มีครับผมมีจำหน่ายเบิดครับเบิดทุกรุ่นนะครับผมแผ่นคงแผ่นคลัตช์นะครับหาซื้อยากมั้ยครับหมองนี้บ่ยากครับผม เพียงแต่ทักมาครับอยากได้ก็มีให้เบิดนะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปสิพามาเบิ่ง หม่องเก็บ อุปกรณ์มือสองนะครับเด้ออุปกรณ์มือสองใส่ได้ครับผมใส่บ่ได้ผมบ่ขายครับผม ทุกอย่างมันต้องใส่ได้ครับ สิพาเบิ่งคร่าวๆครับผม ครับมันนี้ก็เป็นเก็บอุปกรณ์มือสองครับผมพวกผาน3ผาน4จอบหมุนหรือโรตารี่ภาษาไทยเรียกโรตารี่บ้านเฮาเรียกจอบหมุนครับผม เอาไว้สลับปันหน้าครับผม พวกปันหน้าพวกโรตารี่ถ้าเป็นพวกชุด ใบดันใหม่ๆนี่เฮาก็มีนะครับเด้อ พวกใส่รถ36 34ครับ พวกรถรุ่นใหญ่เฮาก็มีครับ มีจำหน่ายครับ ครับ อันนี้ก็เป็นชุดใบดันด้วยครับเด้อชุดใบดันนี่ครับหมอสลับใส่36ครับผมมีครบชุดไหนครับผม มีตอบแบบมี control มีอย่างให้ทุกอย่างครับผมมาซื้อหมองนี่จบครับผมใส่ได้ทุกอย่างครับครับต่อไปครับผมจะพาเบิ้งแผนกช่างด้วยครับเด้อเบิ้งพ่อข่าวๆก่อนครับมื้อนี้ครับ ครับหมองนี้ก็เป็นแผนกสร้างเฮาครับผมสั่งไงเฮาเพิ่นกำลังเจียเล็กอยู่ครับเจียข้านให้อยู่ครับปรับให้มันใส่ได้ครับผมปรับสภาพให้มันดีขึ้นครับผมผมก็พาเบิ่งเพียงเท่านี้นะครับหมองนี้ครับ ครับผม หลังจากที่ผมพาเบิ่งร้านนะครับเด้อว่าร้านเฮานี่มันตั้งอยู่หม่องใดมีหยังแน่ครับผม มีอะไรหยังขายแน่ครับผมกับแผนกช่างคุณภาพเด้อครับเด้ออายุการทำงานนี่บ่ต้องให้เว้าครับผมเกิน10 ปีขึ้นแน่นอนครับผม แล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับเด้อขอกำลังใจด้วยครับเด้อพ่อแม่พี่น้องในการทำคลิปครับขออนุญาตกดไลค์ครับผมกดแชร์ครับผมถ้าเป็นYouTube ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเด้อหรือติดตามใน Facebook ก็ได้ครับผมครับครับมื้อนี้ผู้ใดเบิ่งนะครับเด้อผู้ใดเบิ่งเดี๋ยวมีรางวัลให้ครับผมเด้อเดี๋ยวที่ซุ่มให้ครับผม10 ท่านครับผมที่ได้กระเป๋าเขากระเป๋าพูนเสมอนี่ถ้าบ่ซื้อรถไถนี่บ่ได้เด้อครับในมือนี่หันผู้ส้มสิได้ครับผมเนาะเดี๋ยวผมที่ซุ่มให้ครับเดี๋ยวที่ประกาศทั้ง Facebook นะครับเด้อว่าผู้ใดกดไลค์กดแชร์ครับผมขออนุญาตเป็น2แชร์หน้าเฟซนะครับเด้อครับผมกับกดไลค์ครับผมแล้วก็แคปหน้าจอมาให้ครับผมแล้วก็ส่งทั้ง Facebook ก็ได้ครับผมเนาะเดี๋ยวผมก็ที่ซุ่มนะครับแล้วก็ให้เบิ่งว่าผู้ใดได้รางวัลแน่ครับผม อยู่บ้านอยู่ซื้อครับผมผมบ่ให้เสียอย่างครับแว็กก็บ่ให้เสียครับผมถ้ารับของอย่างเดียวถ้ารับของอย่างวันอย่างเดียวครับผมครับผม มื้อนี้ก็ขอจบการแนะนำร้านเพียงแค่นี้นะครับผมเด้อขอบคุณมากครับ